สวัสดีค่ะ เจนนี่จาก Extreme GoPro ค่ะ วันนี้นะคะ เจนนี่จะมาทำบททดสอบเกี่ยวกับแบต GoPro Hero 5 Black กันค่ะ ว่าเจ้าแบต 1 ก้อนเนี่ย สามารถถ่ายวิดีโอได้กี่ชั่วโมง หลายๆ คนอยากรู้ใช่ไหมคะ บททดสอบของเราวันนี้นะคะ เจนนี่จะใช้กล้อง GoPro Hero 5 Black กับแบต 1 ก้อนที่เต็ม 100% นะคะ ตั้งถ่ายวิดีโอความละเอียดอยู่ที่ 1080 frame rate อยู่ที่ 60 โดยที่ปิด Wi-Fi ปิด GPS ส่วนความสว่างของหน้าจอเจนนี่จะตั้งอยู่ที่ 100% ค่ะ เรามาดูบททดสอบกันเลยดีกว่า ผลทดสอบออกมาแล้วนะคะว่าแบต GoPro Hero 5 1 ก้อนเนี่ยถ่ายวิดีโอได้กี่ชั่วโมงแต่แดน นี่ค่ะ แบต 1 ก้อนนะคะ ถ่ายได้ 1 ชั่วโมง 52 นาที คร่าวๆนะคะ ประมาณนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แบต 1 ก้อนนะคะ จะอยู่ได้นานหรือจะหมดไวนะคะ ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของคุณลูกค้าเอง ปัจจัยที่ทำให้แบตหมดไวนะคะ เจนนี่จะยกตัวอย่างอย่างเช่น ตั้งค่า frame rate วิดีโอที่สูงเกินไป เปิด GPS ทิ้งไว้ และเปิด Wi-Fi ไว้ตลอดเวลา 3 ปัจจัยหลักๆค่ะ ที่จะทำให้แบตหมดไวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่จำเป็นก็ปิดซะ และเจนนี่ขอแนะนำนะคะสำหรับคนชอบเที่ยวนะคะ ชอบไปออกทริปเที่ยวทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำให้มีแบต 3 ก้อนนะคะ อย่างที่เห็นกันไปนะคะ แบต 1 ก้อนอยู่ได้แค่ไม่ถึง 2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นมี 3 ก้อนอุ่นใจแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจซื้อแบตนะคะ ทักมาสอบถามทางเพจร้าน Extreme GoPro ได้ค่ะ หรือถ้าเกิดไม่สะดวกนะคะ สามารถแอดไลน์มาที่ @ExtremeGoPro ได้เลยนะคะ จะมีทีมงานคอยตอบคอยให้คำแนะนำอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย